วันนี้ผมจะมาตัดเล็บโชว์นะครับ ผมตัดเล็บง่ายมากเลยนะครับ ผมไม่ดื้อเลยครับ ไปชมกันเถอะ ไม่งอแงเลยครับ ไหนดูสิ มามี่ดูสิ ตัดง่ายมากเลยแหละ ไม่งอแงไม่ดื้อเลย น้องเก่งที่สุดแหละ นี่ ดูดิ โชว์สิ โชว์สิ แมวบ้านไหนที่ตัดเล็บยากๆ อ่ะ มาดูผมเลยนะ ผมให้มามี่ตัดง่ายมากเลยแหละ ดูสิ ดูสิ เก่งมากครับ ตอนเย็นมามี่ซื้อเปียกให้นะ ดูเล็บเท้าสิ นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ลูก เดี๋ยวๆ มามี่ดูเล็บเท้าก่อน เล็บเท้าไม่ค่อยยาว โอเค เรียบร้อยแล้ว น้องเก่งที่สุดเลยแหละ อ่ะ ดูกล้องสิ สวัสดีท่านผู้ชมสิ บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ <laughs> ดูสิ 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 ดูกล้องสิ ไหนๆ เอ๊ะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ